โครงการยกระดับมาตรฐานผลิตภัณฑ์กรุงเทพมหานครสู่สากลภายใต้แนวคิด Bangkok id ของดีมีดีที่กรุงเทพ คือก้าวสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานราก เพื่อเสริมพลังผู้ประกอบการกรุงเทพให้สามารถพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพ มีเอกลักษณ์ และแข่งขันได้ทั้งในและต่างประเทศ ไม่เพียงแต่จะสร้างรายได้ที่มั่นคงให้แก่ผู้ประกอบการเท่านั้น แต่ยังช่วยสร้างภาพลักษณ์ใหม่ให้กับผลิตภัณฑ์กรุงเทพ ได้ก้าวสู่เวทีโลกอย่างภาคภูมิ และนำไปสู่ความยั่งยืนทางเศรษฐกิจในระยะยาว Bangkok id ของดีมีดีที่กรุงเทพทำหน้าที่สะท้อนเอกลักษณ์ วัฒนธรรม และความคิดสร้างสรรค์ ผ่านผลิตภัณฑ์กรุงเทพมหานคร ได้แก่ อาหารและเครื่องดื่ม เสื้อผ้าและเครื่องแต่งกาย ของใช้ ของตกแต่ง ของที่ระลึก สมุนไพรที่ไม่ใช่อาหาร ผลิตภัณฑ์ จากเขต กรุงเทพมหานคร
สวัสดีค่ะ ดิฉันมาจากตัวแทนของบริษัท BP FOOD นะคะ เป็นชีสหน้าทุเรียนกรอบค่ะ ซึ่งมีคุณภาพทางด้านโปรตีน ซึ่งผลิตภัณฑ์นี้วัตถุดิบได้มาจากแผ่นชีสและก็ทุเรียนทอดกรอบ มีคุณภาพมีการันตี มีโภชนาการที่ดี ซึ่งเราเอามาประกอบให้เป็นสินค้าที่มีคุณภาพในการที่เราจะยกระดับสินค้าของเรา อยากให้มีจัดหลาย ๆ ครั้งแล้วมีคุณภาพในโครงการนี้ค่ะ และเป็นประโยชน์กับผู้ประกอบการทั้งหมดขอบคุณค่ะ